สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้า ช่วงเช้าๆค่ะ มื้อนี้มาแล้วพี่น้อง
ค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วจ้า โอ้ย บ่คิดว่าสิพ้อเนาะยาย เฮ้ย
มื้อนี้มาแล้วพี่น้อง
มาค่ะ
หลังจากห่างหายไปหลายมื้อ เข้าป่ามาแล้วบาดนี้
บ่ได้มาหาหลายมื้อเนาะจ้า
จ้า จ้า พี่น้อง ยามเว็นเด้อมื้อนี้
ยายเหยียบ
ช่วงเช้า ช่วงเช้า ช่วงเช้าสวยๆ มาแล้ว
เช้าสวยๆเนาะค่ะ ของวันที่ 7 ตุลาคมเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะ มาแล้ว
2566 คลิปใหม่ล่าสุดเด้อค่ะ
ล่าสุด ล่าสุด
โอ้ยค่ะ
ของมื้อนี้เลย ช่วงเช้าๆเลยพี่น้อง
เฮ้ย ยาย
มื้อนี้วันพระ มื้อนี้วันพระ
เห็ดออก มื้อนี้วันพระเห็ดออกค่ะ เอาจังได๋เฮา
เอาเลย
จิ้มเลยบ่ยาย
จิ้มเลย จิ้มเลย บ่ต้องรอช้า มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วจ้า มื้อนี้มาสวยๆเนาะจ้ายาย มื้อนี้วันหยุดค่ะ
จ้า วันหยุด
วันหยุด
วันพระ
วันพระพอดีเนาะ
จ้ะ มา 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 บานเลยเด้อพี่น้อง
บานตูมผสมกันค่ะ
จ้ะ
เห็ดปวกจิกสายน้ำเนาะค่ะ
จ้ะ เก็บเห็ดยามเว็นเด้อมื้อนี้
เก็บเห็ดยามเว็นค่ะ
นี่จ้ะ นี่จ้ะ หมาน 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 เห็นเป็นขาวๆเลยพี่น้องเอ้ย
หลายเติบเด้อหมู่นี่
มื้อคืนฝนตกอย่างแฮงเนาะ มื้อนี้ ยังได้จิ้มอยู่พี่น้อง
ยังได้จิ้มอยู่ค่ะ ยังได้จิ้มอยู่ค่ะ
แต่สิบ่ได้จิ้ม
ตื่นเต้นแน่เนาะ
อุ้ย ได้จิ้มอยู่ ได้จิ้มอยู่
ยายเปิด ให้ยายเปิดเลย เห็ดก็งามพอดีเลยเนาะยายเนาะ
จ้ะ กำลังบาน
กำลังบานพอดีเลยจ้ะ
จ้ะ
อากาศก็ครึ้มๆแน่เนาะ พายุเพิ่นเข้าเนาะยาย จ้ะ ดีได้เพิ่นงานให้เฮาได้ออกมาหาเห็ดเนี่ยจ้ะ โอ้ย โชคดีค่ะ
ต่อ ต่อ ต่อ
ต่อนี่จ้ะ หม่องไหนจ้ะยาย
เห็นตีนโพนนี่ละ
ตีนโพนเนาะ
เก็บเห็ดก่อนเด้อ
ฝนตกเด้อฝน <laughs> ครึ้มมาเรื่อยเนาะยายให้ได้เก็บก่อนเด้อจ้ะ
จ้ะ
ต่อให้เลย ใหม่ล่าสุดเด้อค่ะนี่ วันที่ 7 ตุลาคม 2566 เนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ เข้ามาเลาะเฮาก็มาเลยจ้า เห็นบ่ ว่าแต่สิบ่ออกแล้วเนาะยายเนาะ
จ้ะ ยังออกอยู่เด้อนี่
เด้อค่ะ
ไป
คือเห็ดปวกขาวใหญ่เลยเนาะยาย ดอกเพิ่นใหญ่ๆ ค่ะ เบิ่งหัวเพิ่นเด้อล่ะๆ
ออกห่าง
หัวเพิ่นออกสีน้ำตาล
แต่สิเซาออกยังออกให้เก็บอยู่เด้อค่ะนี่ มาสิบ่ได้เก็บเห็ดตากฝน
อย่าเพิ่งตกเด้อ บ่ตากดอกยาย โอ้ย ดอกใหญ่คัก เบิ่งเด้อล่ะค่ะ โอ้ย เห็ดปวกจิกเลยนี่ อ่ะ ต่อนี้เลย โอ้ย คือขึมเขา ขึมเขา คือยายว่าแท้เนาะ
มืดเขา มืดเขา โอ้ย ฝนสิตก
ยาย
มาจ้า
โอ้ย จุ่มนี้งาม โอ้ย กำลังขึ้นตุ่มๆ เลยจ้ะ บรรยากาศตอนกลางเว็นครึ้มๆ แน่เนาะยายเนาะ
จ้า
โอเค จ้ะ
ตุ่มใหญ่ดิ
งามเนาะ ดอกใหญ่ขายาว
จ้ะ
โอ้ย บ่แม่นเห็ดปวกขาว
ดินแดง
จ้ะ ดินแน่น ขาใหญ่ อู้ ขา
ดอก แม่นบ่ บ่แม่น
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ขาเนาะยาย
จ้ะ
ไปสอน
ต้นดอกนี่
ไป ต่อเลย
ขอให้ปู
ดินแน่นเนาะ
ดินแน่น มัน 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 มาแล้ว ดอก
อยู่ในทางย่างเลยเด้อค่ะนี่ นี่ก็เลยยาย โอ้ มีดอกตูมนำ
หามา
ขายายไปนะ ดินแน่นเนาะ
ดินแน่น
ขายาวนำ ต้องขุดเลิกแน่เด้อค่ะ ถ้าบ่แน่นก็บ่ได้เนาะยาย จ้ะ เพิ่นหัดไว้ น่ะ เห็นบ่
<laughs> หากไม้
หากไม้
ขาดแล้ว
แน่นแฮง ค่อยๆ ค่อยกินเนาะ เสียดายขาเพิ่น ขาเพิ่นแข็งเด้
โอ้ย เจ็บไหมเพิ่นเคาะงัดไป <laughs> นะ เห็นบ่
อ่ะ
เอา ซ้ำนี้ละ มันงัดบ่ขึ้นดินแน่นแฮง
เป็นทางย่างเนาะ
เป็นย่างแน่น
เพิ่นย่างเหยียบ
หลายดินแน่น
ยาย ได้ไหมปุ๊ ขายาว จ้ะ พู้นเด้อ พู้น ไปขาวๆ ขึ้นไปพู้นค่ะ เห็ดหมู่นี่ ดอกใหญ่ ขายาวเนาะยาย
จ้ะ
เห็ดปวกจิกสายน้ำน้ำนองแล้วค่ะ โอ้ แม่นเห็ดปวกขาวเนาะยาย โอ้ย เบิ่งดอกเพิ่นจ้ะล่ะ
ดอกใหญ่ ออกห่างๆ ดอกใหญ่ๆ
ออกห่างๆ ค่ะ
นี่ต้นใหญ่ดิ
บ่ค่อยเป็นจุ่มเนาะยายแต่ว่าดอกใหญ่ดีค่ะ
จ้ะ
นี่ล่ะ นี่ค่ะ โอ้ เบิ่งขาจ้ะล่ะค่ะ ไป ต่อเลยยาย หม่องใด
ต่อ ต่อ ขึ้นไปเทิงดิ
จ้ะ
ดอกใหญ่ดีเนาะ ดินแน่น
โอ้ ขาด
หม่องนี้ดินแน่น
ตัวดินทางไหนแน่
ดินเหนียว ตุ่ม ตุ่มยังไง
อ่ะ
นี่บ่
ดอกคนไหนเนาะยาย ดอกคนไปแล้วเนาะ
ดอกว่า เอาไปเชื่อ จ้ะ
ไปยาย แต่สิบ่มีคนมาแล้วจ้ะ พี่น้องเพิ่นมาอยู่เด้อยาย เล็งมือนะจ้ะ จักหน่อย เสียงเพิ่นกำลังมา หาปลาเนาะค่ะ ทุกคนมาหากินหาหยังเนาะค่ะเนาะ มาหาขุดมันขุดจิโปมในสันเนาะยาย
จ้ะ
หาเห็ดคือเฮาเนี่ยล่ะ
หาทุกอย่าง
หาทุกอย่างคือกันล่ะค่ะ
ก็มาหากินคือกัน
หากินคือกัน ต่อเลย ดอกตุ่ม ไป ดอกตุ่มเลย ระวังมดนะยาย สาบ่ได้แล้วค่ะ เปล่าแหน่จักหน่อยเนาะ ยาย ไปเล็กหน่อย เห็นบ่ ต่อเลยจ้ะ
จ้า มา ต่อเลยจ้า
โอ้ ข้างล่างใหญ่เหยียบ กำลังตุ้มๆ
ใช่ค่ะ
กำลังตุ้มๆ เลย นี่ก็ได้ เปิดดีๆ นะ
เดี๋ยว
แยกเปิดก่อนนะ เอาเลยจ้ายาย กินมา ดอก โอ้ย ขา ห่วงทางก็บ่ได้แล้วจ้ะ สิมันซ้อนขาเนี่ยก็บ่ได้ เสียงมันจกเจโจเจกันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
พี่น้องก็อยู่ไส
พี่น้องเพิ่นมา
มาหยังน้อ
มาหลายนะคะ เป็นรถปิกอัพเลยค่ะ ยายกำลังขึ้น ตุ้ม ออกห่างๆ ตูมก็กำลังขึ้นแล้วเนาะ
ตูมก็มีบ้างนี่
โอ้ย ค่ะ โอ้ย อ่อน ดอกใหญ่ ดอกงาม เป็นขาวเลย หมู่นี้หลายเติบเนาะยาย
หมู่ใหญ่อยู่เด้อ
มาอีกแล้วยาย พี่น้องมาอีกแล้ว บ่ปลานี่ โอ้ย มีคนมาด้วยค่ะ ใกล้จะมาแล้วนะยายเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเราบอกจะยมค่ะ
ได้เลย
ลอง ดอกใหญ่ เหมือนยังยาย เหลือพูนเนาะ จ้ะ ไป อีกยุมหนึ่งจ้ะ โมย ยุมสุดท้ายจ้ะ
สุดท้ายจ้า
ของโมเนี่ยเนาะ
ออกหลายเติบไปเนาะ หมู่หลายเติบ
ดอกใหญ่ดอกงามจ้ะ หมู่นี่ เห็ดหมู่เดียวเนาะจ้ะนี่ยาย
จ้ะ ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้ะ
หลายเติบอยู่เด้อค่ะ
ไปต่อจ้า
ไปหมานต่ออีกเนาะจ้ะยายเนาะ
จ้ะ
บรรยากาศป่าตอน
ยามเว็นเด้อ
ยามเว็นก็จะเป็นจังซี่ล่ะค่ะ
รอต่อจ้า
ป่าอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ ไปลุ้นต่อหาต่อจ้ะ มันๆ มันๆ เห็ดปวกตากจ้ะ นี่ลูกน้อยเพิ่นค่ะ นี่มาเบิ่งแม่ใหญ่เพิ่น
ตากจ้ะ ตาก
เห็ดตากเด้อจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งนะยาย ตุ้มๆๆ
จ้ะ ให้ถึงตุ้ม
เดี๋ยวถอยมาจ้ะ โอ้ย เบิ่ง เกือบแม่หนูเหยียบ อีกนิดเดียว บ่เห็น โอ้ย ค่ะ
จ้า มื้อนี้มาหาเห็ดช่วงเช้าๆ กะหมานอยู่เด้อค่ะ
หมานอยู่เนาะจ้ะยายเนาะ มายามเช้าค่ะ
หมานอยู่จ้ะ
โอ้ย นี่ค่ะ เห็ดหมู่หนึ่งเนาะยาย
จ้า
งามค่ะ ดอกใหญ่ขาใหญ่
จิกดอกงามๆ เด้อจ้ะ
ปวกจิกสายน้ำ น้ำนองเนาะค่ะ
จ้ะ
บ้านแข็งดีค่ะ ขาก็ใหญ่ดีเนาะยายเนาะ เบิ่งขาติล่ะค่ะ ว่าแม่นเห็ดปวกขาวเนาะยาย
จ้ะ
เบิ่งขาค่ะ
เห็ดหมู่หนึ่งเด้อค่ะนี่
หมานๆ จ้ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเด้ในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามนะคะ
จ้า
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ กะหลังจากที่บ่ได้ลงมาสองสามมื้อเนาะจ้ะยายเนาะ
จ้า
ค่ะ หมานๆ จ้า ไป กลับไปจ้ะยาย
กลับแล้วค่ะ
ฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเนาะ <laughs> คือสิตก นี่เห็ด โอ้ย งาม ว่าแม่นเห็ดปวกขาวพุ้นแล้วเนาะ
จ้ะ
เบิ่งดอกเด้อล่ะค่ะ